คลิปวิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้ มีเนื้อหาที่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แล้วที่ผมได้ยินมามันก็เกี่ยวกับเรื่องคำสาป
เออ ใช่
หรือว่าคำต้องห้าม
ใช่ใช่
ว่า มีการสั่งห้ามมีการสาปเอาไว้ว่าห้ามทำอย่างนั้นอย่างนี้
ใช่ ใช่
กับวิหารองค์นี้
ใช่ครับใช่
เป็นเรื่องอะไรครับ
หลวงปู่อินเนี่ยท่านสร้างตัวนี้เสร็จเนี่ยคือแต่ก่อนตรงเนี้ยมันเป็นเชิงตะกอนเก่าที่เผาศพเก่าแล้วหลวงปู่อินท่านเลยมาสร้างวิหารทับแล้วเราก็ไม่รู้ว่าท่านจะอะไรของท่านไว้มั่งท่าน
ที่เผาศพ อาจจะมีการผนึก
มีอะไรฝังอะไรไว้มั่งแล้วก็หลวงปู่ท่านบอกว่ารอบนอกทำได้หมดขออย่างเดียวอย่าพื้นเนี่ยห้ามรื้อ
บรรจุอะไรไว้ คืออย่าขุด ห้ามรื้อ
ทั้งยันองค์พระเนี่ยถึงทั้งพื้นน่ะห้าม
ฮะ
เขาบอกว่าที่พระและพวกคนรุ่นพี่ที่โตผมเนี่ยที่ก็สนิทเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าหลวงปู่บอกว่าใครรื้อชิบหายตายโหงหมดแกสั่งอย่างนั้นเลย
วันนี้ผมพาทุกคนนะครับมานั่งคุยกับคณะศิษยานุศิษย์ของบ้านบ้านหนึ่งแต่เราจะคุยกับพี่ๆทุกท่านนะครับ ได้รู้ ได้เห็น และได้สัมผัส อะไรมาแล้วบ้างนะครับ วันนี้ผมนั่งอยู่กับพี่เพิ่มคุณแบงค์นะครับพี่สุนทร สวัสดีทุกท่านนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม พี่สุนทรเป็นศิษย์ของที่นี่นานเท่าไหร่แล้วครับ
ประมาณ 5-6 ปีแล้วครับผม
พี่สุนทรอยู่ในเหตุการณ์สำคัญที่ใช้คำว่าเห็นกับตา
หลายอย่างแล้วที่วัดเนี้ยชัดๆเลยครับ
เหตุการณ์เป็นไงครับพี่สุนทร
เหตุการณ์วันที่เปิดศาลานะครับ ตอนที่อาจารย์ทำพิธีเนี่ย เมฆจะดำมากเลยครับ
ครับ
พออาจารย์ทำพิธีเสร็จปุ๊บเนี่ย เมฆเหล่านั้นก็จะหาย
เหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยเราจะเรียกสิ่งนั้นว่าเป็นการทำพิธีอะไรดีครับ
เปิดสิ่งให้สิ่งเลวร้ายเนี่ยออกไป
ถ้าเราจะชัดเลยว่าเป็นการถอนคำสาปอย่างนี้ได้ไหมครับ
ครับ ได้ครับผม เพราะว่าเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยเหมือนมีคำสาป
ว่าเหมือนกับว่าสาปไว้กับธรณีก็ดี
ครับ
กับองค์พระหรือว่ากับพื้นอะไรเงี้ยว่า
ครับผม
ห้ามเปิดห้ามทำนู่นทำนี่อะไรถูกไหมครับครับ
ใช่ห้ามแตะต้องครับ
แต่พอมันต้องมีการบูรณะมันก็ต้องทำ
ครับผม
ก็เลยต้องมีการถอนคำสาปในวันนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทิดแบงค์ครับเหตุการณ์แบบเอาจะๆที่เห็นกับตาไม่ต้องได้ยินไม่ต้องฟังมาเอาที่เห็นกับตาเลย
ที่เห็นกับตานะครับ
ขอหนึ่งเหตุการณ์
เพ่งวัตถุมงคลที่อาจารย์ชอบทำอย่างเงี้ยครับมันมี เหมือนควันนะลอยขึ้นจากวัตถุมงคลอันนั้นซึ่งเป็นการเห็นด้วยกัน4คน5คนอย่างเงี้ยครับทุกคนเห็นเหมือนกันหมดคือ มีควันลอยขึ้นจากวัตถุมงคลได้อย่างเงี้ยครับเกิดจากการที่อาจารย์เพ่ง
เรามั่นใจว่าสิ่งนั้นไม่ได้มโนเพราะว่าเห็นกันหลายคนถูกไหมครับ
ถ้าเห็นอยู่คนเดียวเนี่ยอย่างนี้มันคิดขึ้นเองแต่ถ้าทุกคนเห็นเหมือนกันหมดนี่มันมีพยานอ่ะ
ฮะแล้วคุณแบงค์ได้คุยกับอาจารย์เรื่องนี้ไหมฮะ
มันเป็น ฤทธิ์ทางใจครับที่ปรากฏออกมาสู่โลกปัจจุบันได้หรือว่าโลกปรากฏการณ์ได้อย่างเงี้ยครับถ้าพูด
เพียงแต่ว่าท่านจะชำนาญกว่า
แต่ว่าท่านจะชำนาญถ้าพูดถึงว่าสมัยโบราณก็จะแบบเสกพระมีควันลอยขึ้นท่ามกลางกองวัตถุมงคลเช่นหลวงพ่อโหน่งเนี่ยครับคือหรือว่าในพุทธประวัติก็มีเช่นพระโมคคัลลาบางหวนควันขึ้นแต่มันเป็นควันที่เกิดจากนิมิตอย่างเงี้ยครับ
วันนี้ที่เรามาพูดกันเนี่ยผมกล้ารับรองว่ามันไม่ได้เป็นการมอมเมาหรือแม้กระทั่งผมปรึกษากับท่านอาจารย์แล้วเนี่ยคือ อยากให้ทุกคนรู้ว่าสิ่งเหล่านี้มีอยู่จริงไม่อยากให้ทุกคนไปถูกของปลอมหลอกเท่าที่ได้คุยกับท่านอาจารย์นะครับว่า
ครับ
ไม่อยากให้ไปถูกของปลอมหลอกเอาเงินว่าง่ายๆเราพูดกันอย่างนี้แล้วกันนี่คือเจตนาของสิ่งที่เราทำนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันไม่ได้มีเจตนาที่จะมาทำอะไรกับท่านผู้ชมอยู่แล้วแต่สิ่งนี้มันอาจจะยืนยันไม่ได้เพราะเราไม่ได้เห็นกับตาคือพูดพูดได้100 คนพูดก็พูดได้แต่ทุกคนยังไม่ได้เห็นกับตาสิ่งที่มันจะเกิดถ้าได้เข้ามาสัมผัสถ้าได้เข้ามาลองดูนะครับก็ผมอยากให้ทุกคนได้เห็นกับตาหมดแหละตัวผมเองเนี่ยก็เคยเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเห็นกับตามาแล้วแล้วพอได้เห็นเนี่ยมันสิ้นสงสัยพอสิ้นสงสัยปุ๊บมันทำทุกอย่างได้อย่างไม่ติดใจอะไรเนาะไม่ตะขิดตะขวงคือ มันเชื่อนะครับจริงๆเรื่องพวกนี้มันอธิบายได้หมดใช่ไหมทิดแบงค์
อธิบายได้หมดครับ ใช่ครับคืออธิบายได้ทั้งวิทยาศาสตร์แล้วก็อำนาจของพลังจิตแต่ว่าอำนาจของพลังจิตเนี่ยมันไม่มีรูปอ่ะ มันมีแต่นามมันเป็นแค่ความรู้สึกพลังจิตอ่ะได้อ่ะที่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าได้เนี่ย ครับใกล้เคียงที่สุดก็คือวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ครับ
แล้วอย่างเงี้ยมันจะมีคำพูดพระสงฆ์ก็ดีที่ท่านมาทำแบบนี้นะหรือว่า
ครับ
จะเป็นพระที่สักยันต์ให้ญาติโยมอะไรเงี้ยคือเราจะได้ยินบ่อยว่ามันไม่ใช่กิจของสงฆ์หรือว่ามันไม่ใช่สิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าเป็นทางหลุดพ้นหรืออะไรเงี้ยเราจะบอกสิ่งนี้กับทุกคนยังไงครับ
ถ้าพระสงฆ์เนี่ยห้ามศึกษา วิชาพวกนี้อยู่แล้ว ในตัวสิกขาบทหรือพระวินัยครับพระพุทธเจ้าท่านก็ห้ามปรามไว้เพราะว่ามันไม่ได้ช่วยให้การหลุดพ้นได้ถาวรแต่เป็นการช่วยให้หลุดพ้นได้ชั่วขณะครับเพราะนั้นปัจจุบันเนี่ยการทำให้หลุดพ้นได้ชั่วขณะก็ถือว่าเป็นการสงเคราะห์
ญาติโยม
ได้แม้แต่ขณะหนึ่งก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลยอย่างเงี้ยครับ
<laughs>
ประมาณนั้น
คือได้ยาชาก็ยังดีถึงยังไม่หายขาดแต่ว่า
ก็ยังดีใช่ ใช่ครับ
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ใช่ครับก็เลยเป็นหน้าที่ของพระสงฆ์เลยต้องออกมาทำตรงนี้ครับตามบทบาทของผู้ที่ดำรงอยู่ในสังคมดีกว่า
แล้วทิดเองยืนยันไหมครับว่ามันมีทั้งแท้กับไม่แท้
พุทธแบบไทยครับ ใช่ครับกับการทำให้เห็นเลยครับ
แล้วทำให้เห็นโดยที่เป็นมายากลมีไหมครับ
ทำให้เห็นด้วยมายากลก็มีครับ เป็นมายากล
หมายความว่ามีสูตรของเขาใช่ไหมครับคือทำเพื่อหลอกตาเราได้
ใช่ครับ
อย่างเช่น
การฟันหรือการอะไรเนี่ยบางทีก็มีการลบคมมีดเอาไว้อยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ
อาจจะตอนเขาลองเขาก็ลองกับกระดาษเลยนะครับ
ก็เขาอาจจะมีการสลับมีดครับผมหรือว่าการทำวัตถุมงคลให้ขยับเคลื่อนไหวเนี่ยก็อาจจะฝังแม่เหล็กฝังชิปอะไรลงไปอย่างเงี้ยครับ
ออกตัวก่อนเราไม่ได้มาโจมตีนะแต่ว่าเราบอกเสมอจริงก็มี
ใช่ครับ ใช่
ใช่ครับ
เก๊ก็เยอะนะครับแต่เราควรจะหาวิธีที่เราจะแยกแยะให้ออก
ใช่
ใช่ครับผม
อย่างทำตะกรุดลอยน้ำเนี่ยผมได้คุยกับอาจารย์เขาบอกแค่ทาน้ำมัน
น้ำมันไว้
ออยใส่ผมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับใช่
แล้วก็โยนลงไปมันก็ไม่จมแล้วเพราะน้ำมันเนี่ยมันต้องดันตัวเองให้อยู่เหนือน้ำลักษณะนั้น
โยน ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ เหตุการณ์อาบน้ำมนต์3 คนนี้มีท่านไหนอยู่ในเหตุการณ์นั้นบ้างครับ
ครับ เพราะ มีใคร ใครอยู่พี่เพิ่มอยู่ไหมครับ
ไม่อยู่ครับ
ไม่อยู่
ไม่อยู่ ไม่มีใครอยู่ไม่เป็นไร
ไม่มีใครอยู่ครับ
แต่ว่าตอนรดน้ำมนต์เนี่ย
อ๋อ
กับตัวเองเลย
ที่ผมถามแล้ว3คนนี้ไม่อยู่แต่พี่อยู่
ครับ อืม
และสิ่งที่เห็นเป็นยังไงครับ
ก็คือกับอาจารย์เนี่ยค่ะก็มีเรื่องเล่ามากมายอยู่แล้วนะคะที่ได้ยินมาแต่ว่าที่ประสบกับตัวเองเลยก็คือวันนั้นเนี่ยจะไปรดน้ำมนต์
ครับผม
หลังเลิกงานนะคะก็รีบขับรถไปที่วัด อาจารย์ก็รออยู่ที่วัดแล้วเราก็ต้องรีบขับไปให้ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน
ฮะ
พอไปถึงที่วัดเนี่ยก็ใกล้ที่พระอาทิตย์จะตกดินแล้วนะคะแล้วฟ้าก็ครึ้มมาเลย เหลือเรากับอีกน้องอีกคนนึงที่ยังไม่ได้รดน้ำมนต์
ครับ
เราก็ให้คนอื่นรดน้ำมนต์ให้หมดก่อนเพราะเรามาถึงที่หลัง ผลสุดท้ายก็คือว่าพอตอนจะถึง เรากับน้องที่จะได้รดน้ำมนต์เนี่ยฝนตกค่ะ
อืม
ก็วิ่งกับน้องอีกคนนะคะไปหลบอยู่ใต้หลังคาในขณะที่อาจารย์ก็รดน้ำมนต์ เริ่มรดน้ำมนต์ให้ท่านอื่นๆอยู่นะคะแล้วอาจารย์ก็หันมาเรียกบอกว่าไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นออกมามาเร็วมาลด ฝนตกทั้งวัดอะค่ะ
ฮะ
ยกเว้นตรงบริเวณที่รถที่
ที่ทำพิธี
ใช่ที่ทำพิธีอะค่ะไม่ตกเหตุที่เรารู้ว่าตกทั้งวัดคือเห็นกับตาแล้วได้ยินเสียงฝนป้อแป๊ะป้อแป๊ะป้อแป๊ะลงหลังคาวัด
ฮะ
พระก็ออกมาดูกันใครก็ออกมาดูกันอันนั้นคือเป็นสิ่งที่ได้เผชิญกับตัวเองว่า แค่ตรงวงเล็กๆที่รดน้ำมนต์นะคะตรงนั้นนะคะไม่โดนฝน แต่ตรงอื่นก็คือรอบๆเราเนี่ยแค่ก้าวไปแค่ประมาณ2 ก้าวเนี่ยก็ฝนตกแล้วอะ
ฮะ โอ้โห
ค่ะ
เอาเหตุการณ์ในป่าช้าดีกว่า
เหตุการณ์ในป่าช้าไม่เคยอยู่ด้วยค่ะแต่มีเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งที่เคยอยู่คือเรื่องเกี่ยวกับพลังจักรวาลหรือเกี่ยวกับเรื่อง universal energy โดยเป็นคนที่สนใจเรื่องนี้อยู่แล้ว
ฮะ
มันอาจจะเป็นแรงดึงดูดที่ทำให้เจออาจารย์ก็ได้นะคะเพราะว่า
เพราะเราปรารถนาจะเจอบางสิ่ง
ใช่ค่ะพอสนใจเรื่องนี้สักพักหนึ่งก็มีคนที่พาไปเจออาจารย์ แล้วก็วันแรกที่เจออาจารย์นะคะ วันนั้นก็คุยกันอยู่บนโต๊ะอาหาร ที่เชียงใหม่
เพราะดูท่าทางพี่ก็คงไม่ใช่คนเชื่ออะไรง่ายๆหรือเปล่า
ก็ไม่เชื่ออะไรง่ายๆคือก็ต้องพิสูจน์อะค่ะก็ต้องอาจารย์เป็นคนที่ทำให้ไสยศาสตร์อะที่เราเชื่อกันแบบว่า แบบไม่รู้ที่มาที่ไป
ไม่ลืมหูลืมตา
ใช่แต่อธิบายเป็นวิทยาศาสตร์ได้ทุกอย่าง
อืม
นี่ก็เป็นจุดที่ทำให้ หยุดแล้วก็ฟัง แล้วก็คุยอยู่บนโต๊ะอาหารกับอาจารย์นั่นแหละค่ะแล้วก็ให้อาจารย์อธิบายเรื่องพวกนี้เกี่ยวกับพลังงานเกี่ยวกับเรื่องทั้ง space and time พวก space and time compression พวกอะไรพวกนี้อาจารย์อธิบายได้หมดเลยนะคะรวมไปถึงวันที่คุยอยู่บนโต๊ะเนี่ยอาจจะกำลังคุยสนุกอยู่ค่ะ คุยอยู่ไฟดับปุ๊บ
อืม
พนักงานที่ร้านเดินมาขอโทษครับขอโทษครับ ไม่เคยไฟดับมาก่อนร้านนี้ แล้วดับเป็นเวลา ก็ถือว่านานอยู่น่าจะเกินไฟตกอะค่ะ
คือไม่ปกติ
สัก ใช่ใช่สักพักก็ไฟก็ติด
อ่า
แล้วก็โอ้ก็อาจจะเป็นอุบัติเหตุทางไฟฟ้าเนาะก็ไม่เป็นอะไรคุยคุย
อ่า ถ้าเราคิดแบบนักวิทย์
ใช่คุยคุยกันไปอีกสักพักเพราะว่ามันเป็นเวลาใกล้ที่เราจะต้อง move จากที่ร้านอาหารเนี้ยออกไปที่อื่นแล้วเพราะว่า มีนัดที่อื่นอีก อาจารย์ก็ต้องไปที่อื่นด้วยแต่ว่าก็ยังคุยสนุกอยู่ตรงนี้สักพัก
อ่า
พอไฟติดสักพักดับอีก
อืม
ร้านก็เดินมาขอโทษอีก แล้วก็สักพักก็นึงก็ติด แล้วก็คุยไปเรื่อยๆคุยไม่น่าแล้วไม่น่าดับอีกแล้วแหละ
แต่เราก็ยังไม่ลุก
ยังไม่ลุกยังคุยต่อสนุกอะค่ะ
อ่า
มันเป็นการรวมหลายๆคนก็สนุกยังคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันพระมาดูนู่นนี่ดู
อ่า
ไฟดับอีก
ครั้งที่สาม
คราวนี้ไม่ปกติแล้ว
แล้วทุกคนรู้อย่างตอนนี้
มันดับบ่อยเกินไฟตก อะไร
ว่าต้องลุกแล้ว
ก็ตอนนั้นก็ยังไม่เข้าใจเหตุผลเพราะว่าวันนั้นเป็นวันที่เจออาจารย์วันแรกแต่ลูกศิษย์อาจารย์ที่นั่งอยู่บนโต๊ะอาหารนะเข้าใจรู้เลยว่าไอ้ที่มันดับดับติดติดเนี่ยเพราะอะไร
<laughs> คือนอกจากเราเนี่ยทุกคนเลิกลากแล้ว
ทุกคนก็เลิกลักแล้วแต่รู้เหตุผลที่ดับดับติดติด
ฮะ
แล้วตัวเราเองก็มารู้ทีหลังด้วยการถามอาจารย์เรื่องนี้แหละค่ะ
อ๋อคืออาจารย์ก็ต้องไปแล้วต้องลุกแล้ว
ที่ไม่ใช่ค่ะ น่าจะยังอยากให้อยู่ต่อยังคุยต่อเนี่ยนะคะไฟก็เลยดับดับติดติด
อ๋อเหรอ
แต่พอไปถามอาจารย์จริงๆสาเหตุที่ไฟดับดับติดติดเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับการที่เราจะรีบมูฟไปที่อื่นแต่มันมีเรื่องราวบางอย่างแต่เราไม่พูดถึงดีกว่า
อ๋อ ครับ
แต่อาจจะเป็นแบบ
อ่าพลังงานบางอย่าง
การ ไม่ใช่พลังงานบางอย่างค่ะคือตอนไปถึงที่ร้านเนี่ยพนักงานพูดไม่โอเคเท่าไหร่
อ๋อก็เกี่ยวกับอารมณ์แล้วถ้าอย่างนั้น
ใช่ซึ่งน่าจะพูดแบบ กับอาจารย์
อ๋อเข้าใจแล้วไอ้ร้านสุกี้นั่นแน่เลย <laughs> โอเค ทุกคนที่ติดตามแล้วก็มีความอยากรู้แล้วกันนะครับว่าที่นี่ที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยผมจะพาทุกคนไปรู้จักได้แต่ผมขอบอกเลยว่าท่านที่อยากจะมารู้จักเนี่ยอยากจะให้มาด้วยความสงสัยมาได้แบบอยากจะหาความจริงเลยแล้วท่านจะได้รู้ความจริงกลับไปวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากนะครับทั้งหน้าจอและหลังจอครับขอบคุณครับ ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปดีๆจากเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ได้เลยนะครับ